หยุด งานเท่าไหร่
ไปครับ
งานเท่าไหร่
ครับตากเสร็จแล้วครับ
ตอนไหนเขาจะมาทำงาน
มาเดี๋ยวก็มาครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เอา
ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่าย
เดี๋ยวอีกแล้วโอ้
ไป
เออเอาครับ อ่ะ
อาเดินหน้าหน่อย
เอ๊บเอ๊บ
เอามาเหรอ
เอาอุ้ยทำไมนั่งไปหลายคนนะ แบบไหนลองรถวะ อ๋อลองก่อน โอ้รถคันนี้สุดยอดแล้วเออระวังระวัง โอ้ บ้านเขาไม่ได้อยู่เลย นี่ครับเจ้าของรถ ใช่ไหม ใช่เจ้าของรถไหมเอา เอาทำไมอย่างนั้นอ่ะ อ๋อยังไม่แน่ใจ ไม่รถคันนี้ สุดยอดอยู่แล้วเครื่องอะไรดีหมดอ่ะ ก็รถเขาจอดทิ้งไว้หลายปีแล้วไงทำ วิ่งงานปกติแล้วก็จอด
เจ้าของเจ้าของเขาไม่อยู่นี่
ไหน
เจ้าของ
ก็อยู่ครับเจ้าของก็ทำเอ เขาก็เลยไม่ได้ขับไม่ได้จ้างลูกน้อง
เขาลูกน้องไม่นี่นี่เอนี่แต่ไม่ได้ทำหรอกขับรถดิน
<laughs> ทำเอนี่ทำเออะไรเอรถยนต์หรือว่าเอบ้าน
อยู่พอดีเลยเนี่ย
จ้ะ
เฮ้ยมาขับคันนี้ไหม มาอยู่กับ ไหนเดี๋ยวหันกล้องไปดีกว่า
ไรเขามีรถของเอง
เน่แล้วเมื่อกี้จะพูดทำไม อืม เดี๋ยวถ้าได้กินเหล้ากินเบียร์มาเนี่ยสงสัยจะยาว ต่อความยาวสาวความยืด
โอ้ทำไม่ได้อยู่บ้านสงสัยได้เมียแล้ว
ใครไหนคนไหน
เนี่ย
คนเนี้ย
ยังไม่รู้จักเลยคำว่าเมียนะ
รู้ เดี๋ยวผมจะบอกอย่าเอาดีกว่า มันมียอยักษ์อยู่ข้างหลัง
<laughs> ดูพ่อกับแม่ก็รู้แล้ว
<laughs>
แย่
มียอยักษ์อยู่ข้างหลังนะไม่ใช่ธรรมดาดิ
เต้อัน อันนี้นี่หาเมียเขานี่ นั่นได้แล้วเมียได้แล้วนี่หาเมียกำลังหาเมียอยู่
ใครหา
<laughs> ที่จองบานรถที่เคยมีบองนางบอชนำนี่เฮ้ย
อะไรจังหวัด
อ๋อ
คนโยมมาตู้หนา
เนี่ย อ๋ออยากได้หกล้อ
จ้า
เตะ
อ๋อนี่นี่ติ้งเขาระ
จ้า
อะไรติ้งอะไรเนี่ย ประเมิน
<laughs> ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ได้แล้ว
ครับ ฮะ
เขินเลย
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
อะไร ไม่เห็นดูรถเลยนั่งอยู่เฉย
นั่งอยู่เฉยๆต้องดูรถที่ถ้าอยากได้รถอ่ะเออ
ก็มานั่งดูแล้ว มานั่งดูแล้ว
อยากดูรถต้องดูรถ
ๆเอาคันนี้ก็ขายนี่เนี่ย
โอ้คันนี้นอนไม่หลับแน่นอน
คันนี้ก็ขาย
สระจง
แต่จองอ๋อแต่จองเตรเอง
ยมป้นใครทำหน่อย
อืม อ่ะก็เลยอ่ะขอใส่ไอพูดภาษาต่างถิ่นหน่อยนะครับ ภาษาเขมรภาษาเขมร
เอาสตะเก่งนะไม่นะ
คนสอบตะเกตูจ้าเจ็บเนียนให้
อ๋อ
คนละคำทุ่ม
อืม
เราเยอะเอ้ย เราเยอะเอ้ย
สามเคย
เจ๊เยอะเอ้ยเกินไหนนะติดรึบ
ส ยายตรึบยายตรึบ
ฮะ
ยายตรึบ
อ๋อเออทุกวันนี้ยายตรึบยังเป็นนายหน้าอยู่ไหม
จ้า จ้าเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่
จ้าเป็นอ้อยทงยมนี่ไง
อ๋อ แล้วตะแกะดิตะแกะ
ก็รา
จ้า
ก็รานารา
ก็ในนาอ้อยทำยอยนี่ไง
อื
จ้า
ม
เรียนยมบ้านยมก็จะช่วยกี่คละช่วยยายตรึบหนา
อืม แล้วแล้วตะแกะ ตะแกะ
แกเขาก็สบายแล้วอยู่บ้านเมียทำมึง
อ๋อเขาเขาให้เมียเป็นคนหาแล้ว
จ้าจ้า
ตะแกะอยู่บ้านเลย
จ้า
สบายแล้ว เมื่อก่อนก็ ผมนี่แหละครับไปอยู่กับตะแกะกับยายตรึบ
แถวปั๊มปตทจะเทรนเดอร์เนาะ
จ้า
อนาคตจะเทรนเดอร์
ตรงปั๊มนุ
เจ็บเจ็บโผล่
จะเจริญ
มีปั๊มเนาะ
จ้า
อนาคตได้ก็มันจะลืดระบอลืดเตี้ยลืด
คราส คราสรู้สึกว่าจะต่ำครับ
อยากสร้างใช่ไหม
<laughs>
เป็นไงไหนจะเป็น
งานแล้วครับ
คือ คือหมด
ก็เหมือนกับพ่อ
จะเอาไปแต่งเอาไปแต่งอยู่นั่นเลย เอาไปแต่งอย่างเดียวเลยต้องอย่างเดียวไปแต่งแต่งแต่ง
ไม่
โทรหาพี่อ้วนได้เลยนะ
หมดแต่ได้ไปแล้วที่เดียวขับเออประมาณนั้นเลย
อยากอยากแบบตื่นมาปุ๊บไม่ต้องเดินหยอดน้ำกรดไม่ต้องกรีดยางเงี้ย
โอ้โหความคิดเนาะ
เออ
ไม่ต้องโยนน้ำกรดไม่ต้องกรีดยางว่าจะได้กลับบ้าน
มันต้องมีไม่แบบแบบช่วงช่วงเขาขนดินอะไรอย่างเงี้ย
แต่พูดไปในหัวหัวรุ่นนี้ยังยังแต่งสวยอยู่นะ
ใช่
อ่ายังแต่งสวยอยู่ เราไม่จำเป็นต้องหัวแคบหัวอะไรหรอก
ตอนแรกมันน่าจะเอาหัวแคบเลยว่านายไม่ต้องเอาหัวแคบหรอก จะเอาแคบทำไมไม่แคบก็ขี่ได้
อืม
ไอ้คันเก่ายังไม่เห็นมีแคบเลย
นั่นแหละ เอา ตากข้าวเสร็จแล้วนะ เห็นไหมฟังฟังเสียงเครื่อง เบิ้ลไปเลย
ไหมกลัวไหม โอ้กลัว
นี่ครับ อันนี้ครับ นี่เขาบอกว่าอนาคต <laughs> อนาคตเนี่ยต้องเอาแบบนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ
แบบ <laughs> แบบไม่กล้าไปเลย
ต้องจัดสักซีรีส์เจ็ดร้อย
เจอนั่นแหละเอาต้องเอาแบบนั้นแหละ โอ้โหดูดำเขาครับ
กระบะดีกว่าไดนาอีก ไดนาขนข้าวจะไม่ได้นะ
โอ้
กระบะสวยมาก
ดำใหญ่หมดเลยอ่ะ โอ้ลมมันรั่วตรงขาเบรก ก็รถไม่ค่อยได้ขับครับ
เนาะออก
เสียงลมออกจาก
เห็นเลยเนี่ย
น่ะ
ที่มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันออก
เออเสียงมันออก
หืม
เสียงลมมันออกจากไป
น่าน่าเดินเลยปุ๊บปุ๊บหรือเดี๋ยวนอนนอนผู้ชีนี้
อะไรลูก
เดินเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมั้ย
อืม
เออเขียนค้างเลยป่ะ
น่าเห็นมันเดือดอยู่
ไหน มันเลือด
ใหญ่
ไอ้เนี่ยไม่ต้องห่วงไอ้ตรงที่ดำใหญ่นี่แหละ
ดำสำลิด
ยกไปนิ่งเลย ก็เหมือนรถรุ่นใหม่ๆมีแต่ดำน้อยๆ
นี่ดับหกตันเลยเนี่ย น้ำรถใหญ่เลยอ่ะ
ดำรถใหญ่
สามมิตร
ของเรามันเท่าไหร่นะดูหน่อย
อืม
สี่ตัน
ในหน้าที่ตันอ้วน
ก็ว่างั้นแหละ
โม่อะเบรกจิฟฟี่มีที่ไหน
เออ
คิดนานคิดว่าจะโต
<laughs> ต่อขึ้นหรือต่อลง
อย่าอย่าไปเสียเวลาเติมน้ำมันวิ่งหาดูเลย
งั้นแหละ
ครับเรื่องเวลาเปล่า
อืม แต่แต่ใจผมก็เชียร์นะ เพราะมันได้กระบะไง
ๆมันได้มันได้หมดอยู่
อ่ากระบะดำอะไรนี่ได้หมดแหละแต่ก็
นี่ก็
ติหน่อยก็คือหัวแค่นั้นเอง
เพราะอันนี้ก็กินขาดแล้วนี่
มอง
นั่นแหละ
จุดนี้จะเรา
ห้าหมื่นเลยมั้ง
เออ
เราแซนบุญแซนบุญแซนปลาเฉพาะ
ไปไหน คืออยากเอาไดนามาเทิร์น
ไม่ชอบไปแลกกับผมก็ได้เลยผม
<laughs>
ดูรีเทิร์นหน่อย
มันไม่ได้คิดเด้ก็ดูกระบะวะ
ไม้มันได้กระบะครับรถรถคันนี้คือได้กระบะกระดำแล้วก็
ไป
เอาไปแต่งหัวนิดหน่อยก็คือสวยเลยโอเลย
ใส่บางคนหน่อยก็สวยแล้ว
เอฟแล้วหน้าหลัง
ใช่
สบาย ที่แน่ๆแถม power กับกระปุก
ได้กระปุก
อ่านี่นี่จริงๆอืม
ไปด้วย ไอ้ไอ้นี่ก็หมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ย มันเป็น หม้อนะ
แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่า
หม้อรถดำ
เนาะไม่รู้ว่า
ก็มีก๋วยเตี๋ยวนะลูก
เขาจะชอบหรือเปล่า
หม้อ
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
หม้ออะไรนะ
บอกแล้ว
มีตังเจ็ดแสนเล็ก
เรียบร้อยเลย
ตอนนี้มีเจ็ดร้อยจะเอาไหม
ๆจะเอา จะเอาคันนั้นเลย
เออ
อ๋อมาได้จอระคัน
ดังจี๊ดเลย
อืม
มาได้จอ นานนานนาน
ตอนนั้นก็เปลี่ยนแค่โอลิงครับ ก็อยู่แล้ว
นาน
ขาเหยียบเบรกทิฟฟี่
จัดไป
คือรถไม่ได้ใช้งานครับ รถจอดนาน
เ
ซื้อใส่ใหม่เลย
นั่นแหละ
แป้นมัน มันรั่วกับทุกคันแหละ
รั่วทุกคันนั่นแหละ ใช้งานมันมันมันฝุ่นเนาะ ฝุ่นไปมันก็ เหยียบไปเหยียบไปมันก็ รั่ว
อ๋อ
เปล่า
อ๋อบาทบาท
นิดหน่อยนิดหน่อย
บาทมาเธอตุลาตั้งแต่มาสุด เดี๋ยวไปเปื้อนถ้อยเสียเลย จูนนนสุวรรณเลย มากี่จูนนนสุวรรณ
นนสวรรค์
อ้าวไม่ใช่ส่งบ้านเราเหรอ
ทีมงานนี่ต้องหาใจ
ฮะ
ทีมงานมีโปรโมทนะ
โทรมาใส่
เดี๋ยวมาที่ท่าทุหน่วยน้าทำมาเตียสุดนี่นะโอ้มากี่นมจูนได้เลย
อืม
เรียกกูเรียกกู
ทีมงานนนสวรรค์ อ๋อไม่ทำเกี่ยวไงล่ะ
ดูแต่เลย ดำไม่รู้
สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ
ครับ
ก็ติดตามคลิปใหม่ครับผม
โอ้ โห